สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพบกับข่าวของช่อง 7 สีในวันพืชมงคลนะครับข่าวแรกในวันนี้ก็เนื่องจากวันนี้เป็นวันพืชมงคล พระราชกรณียกิจเกี่ยวเนื่องในวันพืชมงคลมีรายละเอียดของข่าวดังต่อไปนี้ครับ เวลา 8:30 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ไปในการพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญณพระพลาราชพิธีท้องสนามหลวง เมื่อเสด็จพระราชดำเนินประทับพระพลาราชพิธีแล้วพระยาแรกนาญาตรากระบวนออกจากโรงพิธีพราหมณ์เข้าไปถวายบังคมและจึงญาตราไปยังลานแรกนาเจ้าพนักงานจูงพระโคเทียมแอกพระยาแรกนาเจิมพระโคและเริ่มทำการไถดะโดยรี3 รอบโดยกว้าง3 รอบนำธัญพืชในกระบุงที่นางเทพีทั้ง4หาบตามนั้นหว่านลงยังพื้นและไถกลบอีก3 รอบการจรดพระนางคันแรกนาขวัญเป็นประเพณีที่เมืองไทยเราได้ทำติดต่อกันมาทุกปีตั้งแต่ครั้งโบราณกาล เพื่อเป็นการบำรุงขวัญกสิกรซึ่งเป็นประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศโดยแท้จริง เสร็จจากการหว่านและไถแล้วเจ้าพนักงานปลดพระโคพราหมณ์เสี่ยงของกิน7สิ่งซึ่งโหรหลวงได้ถวายคำพยากรณ์ว่า
30 นี้ โหรหลวงได้ให้คำพยากรณ์ว่า ผู้เป็นประธานเสี่ยงทายผ้านุ่งสำหรับไปประกอบพิธีจรดพระนางครันแรกนาขวัญ เสี่ยงผ้านุ่งปีนี้พยากรณ์ว่าน้ำจะมากสักหน่อย นาในที่ดอนจะได้ผลบริบูรณ์ดีนาในที่ลุ่มอาจจะเสียหายบ้างได้ผลไม่เต็มที่ ปีนี้พระโคกินข้าวพยากรณ์ว่าธัญญาหารพลาหารจะบริบูรณ์ดี หญ้าพยากรณ์ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอควรพร้อมด้วยธัญญาหารพลาหารภักษาหารมังสาหารอุดมสมบูรณ์ดีเล่า การคมนาคมสะดวกยิ่งขึ้นการค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้นทำให้เศรษฐกิจเจริญรุ่งเรือง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ส เสร็จแล้วพญาแรกนาได้เข้ากราบถวายบังคมลาญาตรากระบวนอิสริยยศไปขึ้นรถยนต์หลวงกลับ จากนั้นจึงเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งไปยังบริเวณโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาเพื่อทอดพระเนตรพระยาแรกนาหว่านข้าวในแปลงนาข้าวทดลองซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ทำนาขึ้นในเขตพระราชฐานเพื่อเก็บเกี่ยวเมล็ดพืชมาผสมเป็นพืชพันธุ์สำหรับนำมาใช้ในการพระราชพิธีพืชมงคลศักราชหน้า พระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญเป็นพระราชพิธีที่มีมาแต่โบราณอาจจะมีมาก่อนสมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีก็ได้ แต่เท่าที่ปรากฏในหนังสือเรื่องนางนพมาศระบุว่าเป็นการนักขัตฤกษ์เดือน 6เป็นพิธีทางไสยศาสตร์ตามลัทธิพราหมณ์ทั้งสิ้น หลังจากพระยาแรกนาหว่านข้าวในแปลงนาข้าวทดลองเสร็จแล้วจึงเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระพลาพิธีในเขตโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้อธิบดีกรมปศุสัตว์อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์นำผู้แทนกรรมการสหกรณ์การเกษตรสหกรณ์นิคมสหกรณ์ประมงและสมาชิกผู้รับนมสดรวม 3,000 คนเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานพระบรมราโชวาท
ชื่อว่าสหกรณ์ มีมานานพอสมควร เช่น กลุ่มผู้ที่ใช้น้ำในบางจังหวัด ก็มี มานานเป็นร้อยปี อันนี้ก็คือสหกรณ์นั่นเอง มาปัจจุบันนี้ก็เรียกว่าสหกรณ์ผู้ใช้น้ำ หรือกลุ่มผู้ใช้น้ำ เคยได้ ย้ำมาหลายครั้งแล้วเป็นเวลา หลายปี และต้องขอย้ำอีกวันนี้ ว่าคำว่าสหกรณ์คือ การกระทำ หรือทำงาน ร่วมกัน ฉะนั้น คำว่าสหกรณ์หรือตั้งเป็นสหกรณ์ ก็มีความสำคัญมากเพราะว่า จะทำงานด้วยกัน เมื่อ คนหนึ่งคนใดทำงานอยู่คนเดียว ก็มีแรงหนึ่งคน หรือหนึ่งครอบครัว ทำได้ไม่มากนัก แต่ถ้ารวมกันหลายครอบครัว เป็นสหกรณ์ หรือเป็นหมู่บ้านสหกรณ์ ก็ทำงานได้ดีกว่าเพราะมีกำลังมากกว่า เราช่วยกันได้ โดยเฉพาะในด้านกิจการ สมัยนี้ก็จะต้อง มีการดัดแปลง ผลิตผลที่มี เช่นข้าวก็ต้องสี แล้วก็ ในที่นี้ก็ มีนมก็ต้อง ปรับปรุงนมนั้นให้ขายได้ เช่นการ ทำให้นมนั้นเก็บ อยู่นานกว่า1 วัน ก็ตามธรรมดา นมโดยเฉพาะในประเทศร้อนอย่างประเทศไทย เก็บไว้ ไม่กี่ชั่วโมงก็จะเสีย ฉะนั้น ก็ต้องมี วิธีการที่จะตัดแปลง ให้ เก็บไว้ได้เพื่อที่จะส่งไปสู่ตลาดได้ และเป็น นมที่มีคุณภาพดี เพราะว่า ผลิตผล ทางนมนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เป็นอาหารที่สำคัญสำหรับประชาชน ฉะนั้น ก็จะต้อง ร่วมแรงกัน ลงทุน ทำให้ ผลิตผลของเรานี้ เก็บได้และจำหน่ายได้ สำหรับพืชผลอย่างอื่นก็เช่นเดียวกัน แล้วก็ เป็นที่น่ายินดีว่า กิจการต่างๆได้ก้าวหน้ามาโดยดีตามลำดับ จนกระทั่งเดี๋ยวนี้รู้สึกว่ามั่นคง และ สามารถที่จะ ทำให้ ผู้ที่ เป็นเกษตรกร มีฐานะ ดีขึ้นมาก ฉะนั้น การที่ทางราชการได้จัดให้มี การ ยกย่องและ แสดงความสำคัญของเกษตรกรโดยมี งานพืชมงคลนี้ ก็นับว่าเป็นที่สมควรที่สุด เกษตรกรทั้งหลายก็จะต้องถือโอกาสนี้ ให้ได้ประโยชน์มากที่สุด
จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินทรงตรวจเยี่ยมงานโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา เริ่มจากการทอดพระเนตรเครื่องระเหยเครื่องใหม่ในโรงงานนมผง ทอดพระเนตรการทดลองปลูกพืชโดยไม่ใช้ดินไฮโดรโปนิก การรวบรวมพันธุ์หวายเพื่อขยายพันธุ์โดยวิธีการเลี้ยงเนื้อเยื่อซึ่งอยู่ในเรือนเพาะชำเดียวกันกับการรวบรวมพืชสมุนไพร เสร็จแล้วจึงเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงน้ำส้มสายชูเพื่อทรงพระสุรายป้ายและทอดพระเนตรเครื่องทำน้ำส้มสายชูจากต้นอ้อย ทอดพระเนตรการเลี้ยงสาหร่ายเกลียวทองเพื่อนำไปผลิตเป็นอาหารปลา และก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับในเวลา 14 นาฬิกาได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงพระสุรายและทรงเจิมเครื่องหล่อเทียนใหม่2เครื่อง ทรงเทเทียนพรรษาและทอดพระเนตรเทียนพรรษาที่หล่อเสร็จแล้วในโรงหล่อเทียนหลวงโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา ในพระบรมราชวโรกาสเดียวกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันนานาชนิดแก่เกษตรกรทั้ง 3,000 คนด้วย
นี่แน่นอนนะความคม
นี่ เอ็นไปเอ็นมา
เอ็นจนหนีไปทูลเขา มา
ก็เป็น
ปลื้มใจดี เกิดมาชีวิตก็เพิ่งจะได้เห็น
พระราชกิจอื่นๆที่สำคัญมีรายงานจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและในกรุงเทพมหานครดังรายละเอียดของข่าวต่อไปนี้ค่ะ เวลา 16 นาฬิกาวันนี้ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดสถานสงเคราะห์คนชราวาสนเวศตั้งอยู่บนเนื้อที่ 26 ไร่เศษ ในเขตตำบลบ่อโพง อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พลเอกชวลิตยงใจยุทธ ประธานคณะกรรมการดำเนินงาน ก่อสร้าง เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ และกราบบังคมทูลถวายรายงาน ความโดยย่อว่า ด้วยปรารภพระบุญญาธิการในสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงหายจากพระอาการประชวรเมื่อปี 2528 คณะศิษยานุศิษย์ได้เริ่มโครงการจัดสร้างตามรูปแบบของกรมประชาสงเคราะห์กระทรวงมหาดไทย เพื่อช่วยสงเคราะห์คนชราที่ได้รับความลำบากทุกข์ยากเดือดร้อน ให้พ้นจากความทุกข์ยากเดือดร้อนนั้นได้บ้าง สถานสงเคราะห์คนชราวาสนเวศแห่งนี้เป็นอาคารชุดแบบใหม่ทันสมัย สามารถรับคนชราเข้าอยู่อาศัยได้ 200 คน แบ่งเป็นอาคารเรือนนอน 8 หลัง อาศัยอยู่ได้หลังละ 25 ราย คำว่าวาสนเวศนี้แปลว่าที่อยู่ของผู้มีบุญ วันนี้เวลา 16:30 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ เสด็จออกณพระตำหนักใหม่สวนจิตรลดา พร้อมด้วยนาวาอากาศตรีวีรยุทธ์ดิษยสริน พระสวามี พระราชทานพระวโรกาสให้นายอิลชักนาวอน เอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทย เฝ้า ในโอกาสนี้พระราชทานเลี้ยงน้ำชาด้วย เวลา 10:30 น.วันนี้ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ไปยังบริเวณบ้านมนังคศิลา เพื่อทรงเป็นองค์ประธานเปิดงานวันชาวนาเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งสมาคมสตรีชาวนาไทยจัดขึ้น ระหว่างวันที่ 8 ถึง 10 พฤษภาคมเพื่อหารายได้จากการจำหน่ายสินค้าของชาวนาและที่ไม่ใช่ชาวนานำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในมหามงคลพระบรมราชวโรกาสเจริญพระชนมพรรษาครบ 5 รอบ สมาคมสตรีชาวนาไทยมีสำนักงานในกรุงเทพมหานครและมีศูนย์ปฏิบัติงานอยู่ในภูมิภาค 61 ศูนย์ใน 59 จังหวัด